ระหว่าง Suzuki Fronx GLX ตัวกลางกับ Honda City e:HEV ตัว SV พอดีไปเห็นโปรลดราคาของ
อืม
City มา ไปตัวไหนดีพี่
อืม Fronx มันใหม่อ่ะอยากลองเหรอ แต่ว่าระบบไฮบริดของ Fronx เราก็พอรู้กันพะรู้ภาพกันแล้วเนาะถ้าถามเรื่องระบบไฮบริดเลยอ่ะกับ City อ่ะ City กินกินแบบกินไปเลยอ่ะคือตัว Fronx อ่ะต้องพูดว่าเขานำเข้ามาจากตัวอินโดนีเซียมันก็จะมีเรื่องของภาษีสรรพสามิตภาษีนำเข้าค่าเรือค่าอะไรก็แล้วแต่มันบวกเข้าไปมันทำให้ราคามันทะลุมาถึงขนาดเนี้ยเลย
ตัวกลางมันรู้สึกจะเจ็ดสี่เก้าไหม
ใช่แพงกว่าตัว e:HEV SV อีกเนาะที่ราคาที่ตอนนี้แค่เจ็ดสองเก้า
บวกโปรอีกนะ e:HEV อ่ะเหลือเท่าไหร่หกป่ายไม่ใช่เหรอลดห้าหมื่นอ่ะ
เออ ใช่ วันนี้ City e:HEV โหเป็นเป็นรุ่นที่น่าเล่นแบบมาก ๆสำหรับพี่นะ จะบอกว่าถ้าเรามองไปที่ Fronx GLX เครื่อง เค สิบห้า ซี Hybrid คือจะพูดว่าหลายทีว่าถ้าเป็นไฮบริดของตัว Fronx อ่ะ ข้อดีของเขาก่อนแล้วกัน Fronx วันนี้มันเป็นรถ B-SUV ที่ดูขนาดกระทัดรัดคล่องตัว Mild Hybrid Mild Hybrid อารมณ์ไม่อยากให้พูดถึง Mild Hybrid เป็นเป็นดูเหมือนเป็นไฮบริดขนาดนั้นนะให้รู้สึกเหมือนอารมณ์เป็นเครื่องยนต์ปกตินั่นแหละ
ไม่ใช่ Full Hybrid
ใช่ไม่ใช่ Full Hybrid เพราะฉะนั้นเรื่องของเกิน maintenance อ่ะมันจะต่ำมาก คือ Fronx จะกลายเป็นรถที่ maintenance ต่ำมาก
Maintenance เช่นเดียวกับรถสันดาปทั่วไป
ถูกต้องเผลอๆค่าแบตเตอรี่เผลอๆแบตเป็น lifetime ด้วยใช่ไหมเขาไม่พูดสังเกตดูนะตัวแบตเตอรี่ของตัว Fronx อ่ะเขาไม่มีพูดการประกันเคลมเรื่องของแบตไม่มีประกันเรื่องของระบบไฮบริดเลยไปดูได้ซูซูกิเองเหมือนจะแบบก็มั่นใจว่าในตัวเนี้ยมันสามารถใช้ได้ยาวๆแบบด้วยความที่มันเป็น eco มากๆอ่ะใน
อือฮึ
Mild Hybrid มันน้อยมากอ่ะมันเลยไม่จำเป็นต้องดูแลแล้วก็ไม่จำเป็นค่า maintenance สูงขนาดนั้น
อัตราเสื่อมมันน้อยกว่าระบบไฮบริด
ถูกต้องแบตเตอรี่เผลอๆไม่ต้องเปลี่ยนเออแล้วตัวระบบค่าซ่อมค่าอะไร พี่ว่าไม่รู้ไม่รู้เขาจะคิดยังไงนะ แต่ถ้าเป็นตัว e:HEV มีแน่นอน
อ่า
ทั้งแบตเตอรี่ แบตเตอรี่เนี่ย e:HEV ถ้าจำไม่ผิดค่าเปลี่ยนประมาณ เจ็ดหมื่น หรือ เก้าหมื่น เนี่ยแหละกับแบต
อืมอันนี้คือเปลี่ยนศูนย์
ใช่เปลี่ยนศูนย์นี่คือแบตประมาณ หนึ่ง กิโลวัตต์กว่าๆเคยถามตั้งแต่ เอช อาร์ วี แล้ว City ก็ตัวนี้ ที่เหลือก็ซ่อมอะไรก็ว่ากันไปตามของตามอะไรแต่แค่แบตเตอรี่อย่างเดียวอะโอเค เจ็ดหมื่น รู้กันไว้ ถ้าถ้าไปถามตัว Fronx มีไหมไม่มีไม่มีการพูดเรื่องแบบเรื่องของแบตเรื่องของอะไรเลย สมรรถนะ e:HEV เนี่ยรถติดก็ประหยัดคือวิ่งที่บอกว่าวิ่ง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ เนี่ย ถ้าวิ่งในเมืองดีๆนะ พี่คิดว่าอาจจะแตะ สามสิบ กิโลลิตร สามสิบ กิโลเมตรต่อลิตรได้เลย
City e:HEV นี่เป็น หนึ่งจุดห้า
ต้องครับ
ต้องแยกกันเนาะ หลายคนอาจจะยังคิดว่าแบบเป็น
อืม
หนึ่งจุดศูนย์ เทอร์โบ
อ่า ในส่วนนี้เฉพาะเครื่องเทอร์โบเท่านั้น
ใช่
ถ้าเป็นระบบ e:HEV เป็นอากินสัน หนึ่งจุดห้า แล้ว
อืม
ทำงานก็มีเสียงเครื่องยนต์บ้าง แต่มันก็ไม่ได้ดัง แล้วก็มีระบบไฟฟ้าวิ่งดีวิ่งเนียนประหยัด แล้วจะบอกว่าถ้าเรามองเรื่องความอเนกประสงค์นะ ลองไปมองตัวเป็นที่เป็น City Hatchback
แฮชแบ็ก
เออ พี่อ่ะแอบ love ๆนะ ส่วนตัวเลยนะ ตัว Hatchback อ่ะ น่าใช้
ผม love แฮชแบ็กเสมอ
เหรอ
อืม ผมว่ามันสปอร์ต
คือจริง ๆ แล้วตัว City Hatchback อ่ะเขาก็มาแทนแจ๊สอ่ะ
อ่า
ให้นึกนึกอย่างนั้นแล้วกันมันมีความแบบเหมือนแจ๊สเลยอ่ะ
compact car
ที่โคตรอเนกประสงค์ คือภายในเนี่ยกว้างเก็บของได้ด้านหลังเบาะพับได้ความจริงถ้าไม่ได้ซีเรียสเรื่องยกสูงนะ พี่จะบอกว่า City e:HEV เป็นตัวหนึ่งที่เวอร์ชัน Hatchback อ่ะเป็นตัวหนึ่งที่น่าใช้มากๆ ทั้งการขับ feeling อเนกประสงค์มันครบหมดแล้ว คุณไม่ต้องไปไปยกแบบเป็น เอส ยู วี ยกสูงอ่ะ แต่คุณเอาไอ้ตรงเนี้ย
อืม
ขับดี
ใช้ได้
ที่เก็บของเยอะ
หลายคนนะลังเลชั่วโมงนี้นะผมว่าหลาย
อืม
ๆ คนที่ตัดสินใจซื้อรถ
อืม
ใจชอบรถเก๋ง
อืม
แต่กลัวอเนกประสงค์ไม่สู้ก็เลยแบบหนีไปมอง เอส ยู วี แต่ลืมมองถึงเรื่องพวกตัวแฮชแบ็กตัวห้าประตู
อืม จริง ๆ ในตัวแฮชแบ็กวันนี้ที่เป็นไฮบริดนะ เหลือสองเจ้าที่น่าใช้นะสำหรับพี่นะคือ City
กับมาสด้าไหม
เอ็ม จี สาม คือ Mazda มันเอาเน้นเสถียรแล้วกันถ้าไม่เราพูดกันเรื่องไฮบริดนะ
อ่า อ่าพูดกันเรื่องไฮบริด
ถ้าเป็นเรื่องของความเสถียรโอเค คุณจะมาเอาแบบตัวเครื่องยนต์สองจุดศูนย์ก็ไม่ว่ากัน แต่วันนี้ถ้ามองไปไฮบริดแฮชแบ็กมีมาอ่า เอ็ม จี สาม อีกตัวหนึ่งที่ทำได้
อืม
แต่ว่า เอ็ม จี สาม จะสำหรับพี่เรื่องประสิทธิภาพอาจจะไม่สู้ City ที่เป็น e:HEV นะ นั้นได้ สิบเจ็ด สิบแปดกิโลเมตรต่อลิตรคันนี้เกินยี่สิบสอง
ยี่สิบ ยี่สิบบวกบวก
บวกบวกอเนกประสงค์แต่ว่าต้องพูดว่าภายในอ่ะออปชั่นมันล้น คนชอบพูดว่า Honda ชอบ
กัก <laughs> หลายๆคนบอกว่ากัก
<laughs> เออ ก็ ก็ยังเป็นอย่างนั้นอยู่ในเรื่องของออปชันที่แบบ เออ ก็ให้แบบวันเนี้ยรุ่นอัปเกรดแล้วอ่ะ มี sensing ให้ ให้แค่นั้นเลย ในเรื่องอื่นๆ บางทีแบบตัวเบรกยังเป็นเบรกแบบ เออ ถ้าเป็นตัวนี้จะเป็นเบรกไฟฟ้า แต่ว่าเบาะผ้าปรับมือตัวจอเล็กๆ ไม่มีอะไรอ่ะ เออ โดยโดยรวมเนี่ยนี่คือ City แต่เรื่องสมรรถนะ เรื่องความไว้ใจ City ได้ วันนี้พอมาถาม Fronx กับ City ช่วยเห็นภาพกันว่า Fronx อ่ะ ก็แค่เหมือน Swift ยกสูงที่วิ่งได้ สิบเจ็ด สิบแปดกิโลเมตรต่อลิตรในทางยาวไปถึง ยี่สิบกิโลเมตรต่อลิตร โดยที่ซ่อมไม่ต้องคิดถึงเรื่องไฮบริดเลย ให้คิดว่าเป็นเครื่องยนต์สันดาปไปซะ
อืม
ต่อให้เป็นรุ่นไฮบริดก็เถอะ Mild Hybrid ก็เถอะ แต่ถ้า City มีค่า maintenance เรื่องของไฮบริดเพิ่มขึ้น แต่ว่าอัตราประหยัดอัตราเร่งอะไรก็ดีกว่า ชี้เป้าให้ด้วยนะ ถ้าชอบ Fronx จริงๆนะ ลองขยับความเตี้ยลงมานิดนึงไป City Hatchback ไหม
อืม
มีความแจ๋วกว่านะ
มีโปรอยู่ด้วย
อ่า ราคาดีกว่าด้วยอ่ะ อ่ะ โอเคครับ ในสำหรับ Fronx กับ City เอช วี วันนี้ถ้าเป็นพี่เลือกอะไร พี่ขอไป City แล้วกันประมาณนี้ครับ
โอเคครับผม